พบกับช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องขนุนนะครับผม เยี่ยมน้องขนุนก็เลยมาชมมาดูพ่อพลายเบิร์ดนะครับผม ได้ยินข่าวว่าพ่อพลายนี่ตกมันเนาะ นะครับผมว่าการเป็นยังไง ตอนนี้ก็ถามควาน ตะไก่แล้วนะครับผมว่าพลายเบิร์ดนี่หายแล้วนะครับผมหายตกมันแล้วเริ่มลด น้ำมันไม่ออกลึงก็ ไม่ออกนะครับผม ตกมัน ไม่ถึงเดือนนะครับผม นี่ครับผม หล่อมากครับผมพอพลายเบิร์ดก็เรา นี่นะครับผมน้อง แต่ก่อนก็ผูกหลักนู้นนะครับผมวันนี้ตกมันก็เลยมาผูก นี่นะครับผมมีสายยางน้ำนะครับเพราะว่าสายยางน้ำที่นี่มี ผูกในโรงไม่ได้นะครับผม นี่นะครับ ก็ที่นี่ก็ตกมันก็มีน้ำใกล้น้ำนะครับผมก็เลยเอามาผูกไว้ตรงนี้ กลางวันก็จะเปิดน้ำให้เล่นนะครับไม่ได้ร้อน นี่ครับผม ตกมันได้เดือนกว่าแล้วนะครับผม ยังรอเหมือนเดิมครับผม ก็ผอมลงนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตกมันเนาะ ไม่รู้ว่าจะ ได้ผสมง่ายไหมเนาะ นะครับผมเมื่อกี้ก็เป็นสัตว์อยู่หลายเชือกอยู่นะครับผม นี่ขอกินแล้วครับผม พลายเบิร์ดพลายเบิร์ด เคยมีลูกกับขนุนหนึ่งเชือกนะครับผมแต่น้องขนุนก็คลอดลูกเสียนะครับผม10 เดือนแล้วนะครับผม10 เดือนแล้ว ก็ตอนนี้น้องขนุนก็ใกล้ จะพร้อมแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าน้องขนุนเนี่ยจะเป็นสัตว์เมื่อไหร่ ถ้าขนุน เป็นสัตว์ก็น่าจะได้ผสมนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ผสมเชือกไหนเนาะ เพราะว่าที่นี่ก็พ่อพันธุ์หลายเชือกนะครับผม นี่ ตอนนี้ก็ตกมันอยู่นะครับผม นี่นะครับความหล่อของพ่อพลาย ขนาดตกมันยังหล่อเลยนะครับผม นี่นิสัยดีนะครับผมตกมันก็ ยังนิสัยดีอยู่เนาะไม่โยนไม่โดดใส่ นะครับผม หล่อนะครับวันนี้ควาน พ่อพันธุ์พลายเบิร์ดนะครับผม น้าไก่นะครับผมก็ไปทำงานเนาะ ทำงานในบริษัทนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ก็โควิดก็เลยให้พนักงาน ไปทำงานเนาะไปทำงานสวนนะครับผมเข้าไปทำสวนนะครับผม เพื่อแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของสวนเนาะครับผม หุ่นก็ ไม่ถือว่าฟอร์มเท่าไหร่นะครับผมถ้าตกมันจะไม่ถือว่าฟอร์มเท่าไหร่ ก็ยังรอเหมือนเดิมนะครับผม น้องขนุนของเราจะมีวาสนากับ พ่อพลายเบิร์ดอีกสักเชือกไหมเนาะครับผมจะได้ลูกพ่อพลายเบิร์ดหรือเปล่า ผมก็อยากได้มากนะครับผมอยากได้ลูกของพ่อพลายเบิร์ดนะครับผมเคยได้มาครั้งหนึ่งแล้วแต่ ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับผมเพราะว่าลูกแกคลอดมาเสีย เพราะว่าน้องขนุนเป็นแม่ใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดแชร์กดติดตามช่องน้องขนุนของเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ